เนี่ยตื่นแล้วเฮ้ย ตื่นแล้วแม่เอ้ย เอามันออกซะ เอาผ้านี่ออกซื่อๆ
อ้าวหยองสิกินโอ่เค
นี พอแหละ สบายดีเนี่ย
อ้าม
สบายดี
อ้ามอ้ามตื่นเลยอืม
จ๊ะเอ แม่สบายดี
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเด้อ
อ่ะถือกล่องให้ข้อยนำเด้อ
ว้าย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 โอ้
อ่ะ
สบายดี
เกอร์เอากูเลยวะ
สบายดี สวัสดี
ไป
ไป มื้อนี้สิมาเปิดของเนาะพี่น้อง เปิดแล้วแหละ เอฟ ซี เอื้อย เออ พี่ เอฟ ซี ฝั่งไทยฝากมาให้เนาะ ก็มีน้ำยา น้ำยาซักผ้าอ้อมเนาะ เพราะว่าอยู่นี่ซักได้แผบได้พี่น้องผ้าอ้อมสายป่านเพิ่นพี่เราก็เลยฝากอันนี้มาให้ฝากน้ำยาซักผ้าอ้อมมาให้ นี่สองถุงพู้อันนี้ปรับผ้านุ่มบ่
ไปถามเขามัน ไปซื้อมาอีกเลย
ตัวนี้ปรับผ้านุ่ม ตัวนี้น้ำยามั้ง
ก็ได้เด็กมันได้
บ่ทันได้แกะซ้ำพี่น้อง
โอ้โหโอ้โห
อืม
มีหยังแหน่มาเบิ่งเนาะ เครื่องเขียน
บ้า <laughs> ฝากมาให้ไผวะให้สายป่านบ่
คือมีเครื่องเขียนเนาะ จากจะเล่าให้ไผ
อืม
บ่
อืม
ให้น้องนิวบ่จัก
อืม
อันนี้ก็เป็น
อิหยัง
โอ้โจ้ ขี้
<laughs>
เดี๋ยวมันขี่วะฮะ
เออ
ขี่
ขอโทษเด้อพี่น้องสายป่านมันเฮ็ด
ป้องกันผิว ยายาทาผดผื่นบ่จักพี่น้อง
เออ
เออ นี่ยาทาผดผื่น
เออครับ
แม่น
<coughs>
เออ นี่ เราบอกอยู่เนาะว่าเราสิ เราฝากอันนั้นน้ำยาอันนี้กับยาทาบ่เท่านั้นเนาะ แต่ข้อยก็บ่รู้ว่าเลาสิฝากหยังแหน่ โอ้ ตัวนี้ครีมอาบน้ำ คือกันกับของเราซื้อเนาะ
เออ บ่
อือ ตัวข้อยแพ้นี่เด้สีเขียวตัวเราซื้อ
อืม
นี่เครื่องเขียน ไม้บรรทัด ให้ไผตัวนี้ สงสัยให้น้องนิว ให้ไผก็ได้ มีแต่เครื่องเขียน
อา
สงสัยของอยู่เรือนเลานั่นแหละ
อา
เด้ตัวนี้
อา
เออ ครีมทาผดผื่นนั่นแหละพี่น้อง ยา ยามีสองหลอด นิว เอาบ่มิกนี่
เออ
เอาบ่มิก
สบายดีแน่เด้อสบายดีแน่
ฮะ
ยัง
สบายดีแน่เอาอินดี้ก็ได้เอาอินดี้ก็ได้
ยัง เอาวิค่ะ เอามาวิค่ะยังไง
อาๆน้องนิวสบายดีแน่
กองซึ่งมีคนซื้อมาให้กูจำ
ยังไง
อืม
ครีมสูตรอ่อนโยนตัวนี้ จักครีมอิหยังเนาะ
ยังไง
เดี๋ยวมาใส่เบิ่งเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นของฝากสายป่านเบิดเด้อ ฝากมาให้สายป่านลงบอกพี่น้อง ซันได ครีมอาบน้ำสองขวด
โอ้เนาะ
ข้อยแพ้ครีมอาบน้ำตัวนี้สงสัยสิได้ซื้อใหม่เด้อเด้อ ตัวนี้อิหยังตัวนี้
กับแป้ง
แป้งบ่
อืม แม่นแต่ว่า
แนวล้างขวดนม
บ่ <laughs> เพิ่นว่ากับแป้ง
อืม เออพอดีเนาะเราบ่มีแนวล้างขวดนมอยู่
เออ
ยัง ยัง ยัง
เออ เอาบ่น้องนี่
เออ นี่ก็ค่าล้างขวดนมเบิด เอาโลดอะ เจ้าไปอยากเจ้าอยากได้บ่ ตัวนี้แป้ง
บ่
โคโดโนะ
เออ
เออ แป้งโพดพื้นตัวนี้ป้องกันโพดพื้น นี่เด้
บ่
สองขวด
อา
ตัวนี้แนวล้างขวดนม
ทีแรกของคนจะเอาไปบ้าน ของคนค้าเรียก
อันนี้อิหยังนะ
อะไร
แกะเบิ่ง
กินอะไรเนี่ย
ยัง
ขนม
จะนึ่งข้าวแล้วบ่แม่
อืม
มันสิบ่พอสิดอกไฟสิ
กินอะไรที่วะ
ยัง
กินอะไรที่วะ ขนมหันนะ
เป็นคนเดียวเหรอ
กินได้ได้ก่อนนะเฮ้ย
โอ ถุง กระเป๋า แล้วก็ แนวล้างขวดนม เบิดแหละพี่น้อง
อืม
ขอบคุณพี่หลายๆเด้อ ขอบคุณหลายๆ ดีใจได้
อา
พี่แต่เลาฝากเสื้อมาให้เดะแหม
อา ขอบใจหลายๆเด้อ
เลาฝากเสื้อเลาบอกว่าถ้า
ที่เมตตา
ถ้าสายป่านใช้อันนี้บ่แพ้เลาก็สิซื้อมาใหม่อีก
อืม
ครีม
ขอบใจหลาย
แต่ว่าคันอันนี้เราก็สิซื้อเองเนาะ มันหนักเกรงใจเลาหั้นนะถ้าว่าเพิ่นใช้บ่แพ้หั้นนะ
ๆ อาๆ เออ มันหนัก อืม
เพราะว่าเพื่อสิฝากมาเนาะ
เพื่อสิฝากมามันก็ยาก
ตัวนี้ก็ อันนี้บ่แม่นของ เอฟ ซี เด้อพี่น้อง เป็นขวดนม เป็นเครื่องปั๊มนม
อืม
ข้อยสั่งเองเนาะ สั่งเองราคาสาม เกือบสามพัน นั่นแหละเนาะ สองพันเจ็ดร้อยรวมค่าส่งเบิดสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ
มันเป็นแนวใด
สั่งมาตอนนั้นตอนที่เจ็บ อันนั้นแหละ กินยาหั้นแหละพี่น้อง ก็อยากให้มาไวไวแต่ว่า มันก็เพื่อสิมาฮอดเนาะ จริงมันมีสองกล่องเนาะพี่น้องแต่ว่าน้องน้องแกะออกกล่องนี้นำกล่องขวดใส่ถุงนมหั้นนะ นี่ถุงนม เราก็บ่ทันใช้เป็นดอกยังงงงอยู่
อืม
ใช้เป็นอยู่บ่เดะ
ใช้บ่เป็นก็มาจะ
ไปเบิ่งใน YouTube เอา ว่าใช้จั่งใด เด้ เครื่องปั๊มนม แต่ข้อยเบิ่งใน YouTube ค่ะ มันไอ้นี่ได้ไหม โอ้ เครื่องนี้มันมันมันแรง
อ้อ
มันเฮ็ดให้เจ็บนมเขาว่า
ว่า
เครื่องรุ่นนี้ โดยโดย
รุ่นใดซั้นสิ รุ่นแนวใดซะ
จักรุ่นสำหรับเครื่องปั๊มนมนี่ รุ่นนี้นี่ถูกที่สุด
บ่
แต่ว่าคันปั๊มแบบมือหั้นสิถูกกว่านี้บ่จัก ปั๊มแบบมือหั้นถูก
อืม
นี่ เครื่องปั๊มนม
เฮ็ดจั่งใดเดะบัดนี้
จัก ตัวนี้สายมัน ตัวนี้จักอิหยังเนาะ ข้อยย้านมืดบ่จักกล้องนี่สงสัยมืดได้มันอยู่
บ่ได้เมิดนะ เพราะว่า
บ่มืดได้มันเจ้าอยู่ในกล้องค่ะ
บ่
อะบัดตัวจริงมันมืด บัดไปตัดคลิปแล้วมันมืด
อืม
มืดแท้แนวนี้ค่ะเบิ่งทรง นี่ ต้องสากก่อนเด้อเนาะจั่งมาเฮ็ด
จักเฮ็ดแนวใดซะ
เดี๋ยวไปหาเบิ่งวิธีเฮ็ดจาก YouTube ประกอบจั่งใด
เอาไปซื้อมาจ้ะ
บ่ได้ซื้อซ้ำ
บ่สุดดอก อันนี้แค่ตีแต่
ยากูเดะถามให้แหน่ติ
ยาหันซื้อมาเออยาหันบ่มีนะ
บ่มี
บ่มี
ฮัลโหลซื้อมันบ่ได้
บ่
ปานนั้นกูสั่งเอามาจากว่านะ
เออเนาะ บ่รู้สิออกหรือบ่เนาะ เอามันเอามันก่อนเด้อ โดย
อ้อ ๆ ๆ ๆ
อืออืออืออะตุยอะตุย ตุย ดุย
อ้าว มันขี้ได้เนาะ
ดุย มันขี้บ่นี่
อื้อ
เออข้อยเหม็นขี้มันก่อนซะ ปิด ปิดก่อนไหม กด ใส่มืดแท้ๆกล้อง โดย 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 อะถึงถึงถึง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 ได้เดือนเดือนสิบปลายมื้อแล้วพี่น้องสิบสิบเท่าไหร่สิบห้าอะชู
จักหน่อยก็ฮอดสองคราวเดียวเนาะ
ชูตูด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 
แม่ยังบ่ทันแข็งแรง
ชูตูด
โอ้
โอ้โชยโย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 ยอ่ากินนมได้เครื่องปั๊มนมแล้วบ่ฮู้บ่มีน้ำนมกินพี่น้องเอ้ยอยากได้ฝากซื้อยาอันนั้นก็ยังบ่ได้ซ้ำมันบ่มีเนาะอยู่ลาว ยาอันนั้นยาเร่งน้ำนมนะโอ้อาอืมอืมอืมเดี๋ยวแม่ให้กินแม่ให้กินแม่ให้กินอืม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 เอาดูติเด้อเฮ้ย
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
ข้าแต่หายอยู่เนี่ยบ่ดูดอะไร
เอาแล้ว
ห่วยดูดติแหละอ้า
เอาแล้ว
อืม
อา
<laughs> เนี่ยแม่มันบ่ดูดมันดงแล้วมันคาหายอืมเป็นจั่งซี้มันมักเป็นจั่งซี้มันอ้าปากใส่แอะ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 แล้วก็บ่ดูดพี่น้องเครื่องปั๊มนมเดี๋ยวสิไปเบิ่งวิธีประกอบใน YouTube อีกทีหนึ่งรู้สิใช้เป็นหรือบ่
ต้อง อืม กองเฮ็ดมันเฮ็ดจั่งใด โอ้ เอาอิหยังไป
เสียบใส่นม
อิหยังซั้นอยู่ทางในมัน
จักแหละหั่นออกก็ได้ สมมุติเราปั๊มนมได้เราก็มาเทใส่ถุง ใส่ตู้เย็นไว้ นมค่ะ ใส่ตู้เย็นแล้วก็เอาออกมาแช่น้ำอุ่นให้มันอุ่นให้มันเซาเย็นให้ลูกกิน
แช่น้ำอุ่นอีก
อือเอ้าคันมันใส่ตู้เย็นแช่ให้มันเซาเย็น
อืม
คันได้ใส่คันสิมีนมใช้ค่ะย้านบ่มีดอก นมน้อยลงแล้วพี่น้องเพราะว่ามันผิดหลายเทื่อหลายเนาะ คันหนึ่งกินนั่นคันหนึ่งกินนี่อยู่เปลี่ยนแนวกินมันก็บ่ได้กินน้ำร้อนแหน่ว่าอันนี้มันก็บ่ค่อยมีพอแล้วแม่อย่าญาดกันติแหละเนาะอ้ายก็ต้องเสียสละให้น้องแต่ว่าให้น้องเด่นน่ะให้น้องเด่น อันนี้ก็ชื่นนี่โดยหยอกน้องเนี่ย หยอกน้องวะค่ะ โดย โดย สบายดีตอนเช้าพ่อแม่พี่น้องตอนแรกนี่แหละ บ่ได้ต่อคลิปเนาะบ่ได้จบคลิปเมื่อวานนี้ ขาหลานขาลูกขาเมิด
เดี๋ยวนะ
ก็เลยบ่ได้จบคลิป
เดี๋ยวนะ
มาจบคลิปมื้อนี้ซะ
เดี๋ยวนะ
ต้องอันนี้คือบ่
มื้อนี้น้ำคิงก็มา
เดี๋ยวนะ
คือบ่เห็นมีเขาตี
เล่นน้ำ
เดี๋ยวนะ
เน
เอามีอันเนาะ
่
ป้าป้าป้าเดี๋ยวนะอ่า
มาแล้วมาผู้เดียวพี่น้องมาผู้เดียวเพิ่น มาน้ำหยา
เปีย
มาน้ำหยามาเล่นกับน้องนิวเพิ่นติดน้องนิว
ไอ้ไอ้ไอ้หานั่นด้วยเก็บตึง
กะ อาบน้ำแล้วแล้วขอบคุณหลายๆนี่น้องกระเป๋าก็ได้ใช้ประโยชน์
โอ้ยพี่
<laughs> ดีใจหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆเด้อพี่ พี่เพิ่นเป็นคน อยู่อยู่คนกรุงเทพเนาะ อยู่หยังเนี่ย
อันนี้
ก็ขอบคุณพี่หลายๆเด้อของทุกอย่างได้มาก็ได้ใช้ประโยชน์เบิดทุก
แต่เพิ่งแล้วบ่จักอิหยังแล้วก็เที่ยวไปอ่านแชตอ่านแชตอยู่
อาหารลูก
อย่าง ขอบใจหลายๆขอบคุณหลายๆก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาแหน่เด้อ
ตลอดมาลูก ไปไหน
โอเค
ให้ เฮาสองคนเนาะล่ะเนาะ
มา มันสิซ้ำได้มา
เนาะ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 เดี๋ยวสายป่านกันใหญ่แล้ว
ลอง
สายป่านก็บ่ได้ใส่ชุบมือสายป่านก็ได้เดือน
สูตรแฮกนี่
เดือนปลายแล้วสายป่านได้เดือนสิบห้ามื้อแล้วโอ้น้ำคิง
ไปบ้านเกิดมาหมด
น้ำคิงมาน้ำคิงก็หอมหอมหนองโลดเด้
ดัน
นี่นะ
มาปุ๊บก็หอมเอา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 โลด
เอาเลย
ตัดอายุ
ไปส่งไปแหละ
คิดฮอดน้องวะ นี่เป็นนี่เว้ย
นะ
เน่
มี
อ่าฮะ
เน่ เน่
บันมันนะ
เอ๊ะ เน่
กินแมวเด้
โอ้เท่านี้
เดี๋ยวนะ
เท่านี้ก็หอมน้องเฮ้ย
กระเป๋าสิ
หอมหลานเนาะ
อ้าว
เอาให้น้องให้น้องละ นิ้วนี่เป็นน้าบ่าวแล้วน้ำขิง สายป่านนี่เป็นหลาน
อ่าฮะบ่เห็นแมวเลย
เป็นหลาน เอ๊ะ เอ๊ะเริ่มยิ้มได้แล้วพี่น้อง
เห็นแมวเขาอยู่เลย
สายป่านเริ่มยิ้มแล้วเด้อ เอ๊ะ เอ๊ะปูพะเน่เอ๊ะ
ว่าว่าของอันนี้
เดี๋ยวนะ กระเป๋าดิ
เอ้า เอ้าเอ้าโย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 
คือบ่เห็นแมวเขา
โยโยโย
คือบ่เห็นแมวส่งมาวะ
ไปมานะ
โย บ๊ายบายบ๊ายบายโอ้
อ่า มา
บ๊ายบาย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 
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่ให้ขนม
จุ๊บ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 
น้ำมดแดง.